พี่จะมาทำให้มันเหนื่อยทำไมมาเดี๋ยวหนูทำเองไปนอนเล่นเปไปนอนเล่นเปเล่นโทรศัพท์ไปไปนะไม่ต้องมาทำนะมันเหนื่อยมันร้อนไปเปิดพัดลมตรงนั้นเลย หนูทำเองหนูทำไหว
อีโบ
ไหว
ทำไมมึงไม่ให้ผัวมึงทำมึงมาทำเองทำไมมึงให้มันนอนทั้งวี่ทั้งวันน่ะมันนอนจนอืดแล้วน่ะ
ก็ แม่ก็เขาเหนื่อยแล้ว
ไปให้มันมาทำเดี๋ยวนี้เลยมึงไม่ต้องทำ
แม่ไม่เป็นไรหรอกเขาเหนื่อยแล้ว
วันวันหนึ่งเนี่ยนอนเล่นแต่โทรศัพท์เนาะงานการไม่ทำไปทำงานเลย เอามาเป็นลูกเขยนะไม่ได้ให้เอามาแล้วให้เลี้ยง หรือไม่ไหวแล้ว ฮะ
แม่เขาหยอกเล่น
ไม่ไหวแล้วเหรอ งอกมาแล้วนี่หัวเหอน่ะมันทำอะไรไม่ไหวแล้วไม่มีแรงจะทำแล้ว
แม่เขาหยอกเล่น แล้วไงนะ
ไปไปทำเดี๋ยวนี้เลยไปขุดดิน
ไปไปขุดให้เขาเห็นตั้งหน่อยนึงไป ไปขุดให้เขาเห็นตั้งหน่อยนึงว่าเรากำลังวังชาเยอะ
อ้าวน่ะขาก็ยกข้ามเปไม่ไหวแล้วน่ะมึงเอามาทำอะไรเนี่ยเฮ้อ เออเอาเอามึงเอา หาผัวอย่างนี้ก็หามาเนาะ
หากให้เขาเห็นว่าเรามีแรง
ตาย
แรงเรากำยำร่างกายเรากำยำที่รักทำเลยค่ะให้เขาดูเลยว่าเราทำเป็น เราเป็นผู้ชายอกสามศอกค่ะ
งานกลางวันยังทำไม่ไหวเลยแล้วงานกลางคืนมึงจะทำไหวไหมเนี่ยฮะ
ขุดแรงๆให้เขาเห็นสิ
โอ้โหโบเอ้ย เอาหงายท้องแล้วเอามึงเอาเอา มึงจะมาเลี้ยงเป็นลูกหรือมันจะมาเลี้ยงเป็นผัวกันแน่เนี่ย
รักอะไรดีพี่ ดีดี
โอ้ยอะไรโอ้ยโอ้ย
ที่รัก เออ เห็นไหมเขาทำได้
กว่าจะได้แต่ละตึกแต่ละตั้งเนี่ยแล้วงานกลางคืนมึงจะทำกันยังไงฮะ ฮะมึงมีแรงทำไหมรุ่นหนังมึงเปื่อยติดมือแล้ว
แม่ไปไปไปแม่เข้าบ้านไปไปนอนไปเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้เขาทำไป
โอ้โห
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ตายตายตายมันจะเสร็จไหมเนี่ยงานวันเนี้ย
ไปนอนไปนอนเดี๋ยวหนูทำเองไปนอนไปแม่ไปแล้วไปไปนอนไปนอน